สวัสดีครับพบกับผมพัตโตะนะครับ วันนี้ก็วันนี้เราอยู่ในเกม Splatoon สอง นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมา พูดถึงเรื่อง ท่าไม้ตายในเกมนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่อง Trick การใช้ท่าไม้ตายในเกมนี้นะครับ อ่า ท่าไม้ตายในเกมนี้ก็จะมีอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมี Tenta Missile Stingray Inkjet Splashdown Ink Arm Ink Armor Bomb Launcher Ink Storm แล้วก็ Baller นะฮะ แล้วก็สุดท้าย Bubble Bowler ซึ่งอันนี้ยังไม่ยังไม่มีในเกมครับ โอเค เดี๋ยวผมพูดทีละอย่างก่อนนะครับ ก็ Tenta Missile นี่ก็คือ เป็นการล็อกเป้าแล้วก็ใช้ missile จู่โจมเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ครับ ผมจะ test ให้ดูแล้วกัน โอเคครับ Tenta Missile นี่ก็นะ มันเป็นท่าไม้ตายพื้นฐาน สุดๆครับ การใช้ก็ไม่ยากครับ กด แกนอนาล็อกขวา มันก็จะเป็นการล็อกเป้าฮะ มีเวลากำหนดให้เรา อ่า นี่ผมล็อกเป้า ยิ่งเราล็อกเป้าเยอะฮะจำนวน missile ก็ยิงไปเยอะเท่านั้นครับ อ่าประมาณนี้ ในโหมดออนไลน์ฮะ เราสามารถล็อกเป้าได้สูงสุดสี่คนครับ ถ้าเราล็อกแค่คนเดียวมันก็จะยิงแป๊บเดียว เดี๋ยวผมเก็บเกจแป๊บนึง อ่า สมมติว่าผมล็อกแค่เป้าเดียวนะครับ มันก็จะออกมา สี่ลูก เวลาก็จะไวหน่อยครับ แต่ว่าทางที่ดีการใช้ missile นี้เราควรจะ ล็อกเป้าให้เยอะที่สุดเท่าที่เราล็อกได้ดีกว่า อย่างน้อยก็สองเป้าหมายฮะจะคุ้มค่าหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในแนวหลังเนี้ย เราก็ล็อกเป้าเยอะๆดีกว่า จะคุ้มกว่าครับสี่เป้าหมาย เดี๋ยวผมจะลองใช้กับเป้าหมายที่เคลื่อนไหวให้ดูฮะ เราสามารถล็อกเป้าได้แบบทะลุกำแพงฮะตามรัศมีอย่างเงี้ยทะลุกำแพงสามเป้าหมาย missile ก็จะ ติดตามเป้าหมายไปแล้วก็เป็นการ track เป้าหมายในตัวครับ นี่คือเป้าหมายที่เคลื่อนไหวจะโดนแค่เป้าหมายเดียวครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโดนยากพอสมควรแต่ว่าถ้าเกิดเราลองนึกภาพใช้กันเยอะๆ แล้วคนก็วิ่งวนไปวนมาวิ่งหลบ missile อย่างเงี้ย บางทีก็อาจจะมีพลาดได้โดนเต็มๆครับ ประโยชน์จากการล็อกเป้าก็ทำให้เราเห็นเป้าหมายเลยว่าเป้าหมายอยู่ตรงไหน ก็คือเป็นการ track ตัวชั่วคราวครับ ลองอีกทีแล้วกัน นี่ผมล็อกแค่สองเป้าหมายอะ เนี่ยมันจะมันจะล็อกเนี้ยจนกว่า missile จะลงพื้นครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Tenta Missile ต่อไปเป็น Stingray ฮะ Stingray นี่ก็คือแบบเป็น ปืนแรงดันน้ำอัดสูงฮะ ก็คือยิงทะลุฉากได้ แต่ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้งานยากฮะ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดู อ่า อะไรที่ใช้ Stingray บ้าง อ่า นี่ โอเคฮะ Stingray นี่ อย่างที่บอกฮะ มันเป็นปืนอัดน้ำแรงดันสูง แล้วก็ มี speed การใช้ช้ามาก แต่มันสามารถยิงทะลุฉากได้ทุกอย่างฮะ เทคนิคการใช้ของอันนี้ก็ง่ายๆฮะ เป็น เราช้ามาก ถ้าเราจะล็อกเป้าอย่างเงี้ย เราต้องใช้แบบเหมือนใช้อนาล็อกช่วยด้วย แต่มันจะมีเทคนิคบางอย่างฮะ ที่ยังหลายคนจะน้อยที่จะรู้ฮะ ผมลอง เสิร์ชอีกรอบหนึ่งก่อน ไอการใช้ Stingray นะฮะ มันจะทำให้เราระหว่างที่เราใช้อะเราจะเห็นเป้าหมายที่อยู่ รับสายตาของเราไปฮะ เดี๋ยวผมลองใช้ตรงนี้ เราจะมองไม่เห็นใช่ไหม จะใช้ปุ๊บมันจะบอกตำแหน่งศัตรูทุกอย่างฮะ ก่อนที่เราจะยิง อ่า เห็นไหมฮะ เห็นเป้าหมายเลย ถ้าเกิดเป้าหมายมันไวให้เราหยุดยิงก่อนแล้วก็ยิงต่อ เนี่ยฮะ จะเป็น อะไรที่แบบ ค่อนข้างกวนประสาทเหมือนกันครับ บางทีแบบเราล็อกเล่นในแรงค์ล็อกเป้าหมาย แล้วก็ใช้ ไอ้ Stingray เนี่ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์ในโหมดถมสีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเนื่องจากพอใช้แล้วเป็นเป้านิ่ง แล้วก็เผยตำแหน่งอีกต่างหาก ถือว่าเป็นท่าไม้ตายที่ดาบสองคมมาก อ่ะเดี๋ยวผมจะลองใช้กับเป้าหมายนิ่ง เป้าหมายที่ไม่อยู่นิ่งฮะ ลองแบบใช้แบบไม่เห็นตัวดู อ่า ตายแล้วสอง เงี้ย เวลาใช้ให้เราแบบ หยุดยิงแล้วก็ยิงเงี้ย พอเรายิงโดนแล้วปุ๊บเราก็หันหันเป้าหมายตามเลย ถ้าเกิดเรายิงแล้วเป้าหมายหายไปให้เราหยุดยิงก่อนแล้วก็ดูว่าหายว่าศัตรูไปไหนแล้วเราก็ ก็ยิงอีกทีนึง เป็นการฝึกกะระยะในตัวฮะ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะมันก็ยังเป็น อาวุธที่ยังใช้งานยากที่สุดอยู่ดีฮะสำหรับท่าไม้ตาย เนื่องจากเราใช้ปุ๊บเราจะเดินช้า เดินช้าไม่พอฮะ มันไม่แรงมากเท่าไหร่ มันต้องอาศัยแบบ ใช้ดูก่อนนะ อย่างเงี้ย ให้ใช้แบบการหยุดยิงแล้วหันหน้าดีกว่าฮะ ไม่ควรจะยิงแล้วหันหน้าค้างเงี้ย มันจะช้า ยกเว้นเป้าหมายที่เรายิงมั่นใจมากว่าเราจะยิงโดนนะ แบบ เขาก็เดินไม่ค่อยได้อย่างเงี้ย อย่างเช่นในโหมด tower เงี้ย เขาจะอยู่ในพื้นที่สี่เหลี่ยมกันตรงเนี้ย เราก็ยิงไปตรง tower เลยฮะ ยังไงก็โดน โอเค เดี๋ยวไปดูอาวุธต่อไปดีกว่า เอ้ย ไม่สิไม่ตายต่อไปดีกว่า ต่อไปก็เป็น Inkjet นะครับ ก็ง่ายๆก็คือขึ้นเครื่องเจ็ตซึ่งเป็นท่าไม้ตายที่ยอดนิยมมากครับ ก็นะ เนื่องจากว่าเราอยู่บนอากาศแล้วเราก็แบบยิงศัตรูทีเดียวตาย อ่าอันนี้ใช้ตั้งสองร้อยสิบแต้มนะผมลองเปลี่ยนปืนอ่ะโอเค เป็นอะไรที่ยอดนิยมมากครับ แต่น้อยคนนะที่จะรู้ว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้ด้วย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูฮะว่าทำยังไง เก็บแต้มมาแล้วโอเคฮะปกติเวลาใช้ปุ๊บ เราก็จะบินจากพื้นใช่ไหมฮะ อ่า ถ้าเรากดกระโดดปุ๊บ มันก็จะสูงขึ้นหน่อยนึง อ่า ยิงฮะ ถ้าโดนเต็มๆทีเดียวตายฮะ เฉียดๆก็สองทีตาย ประมาณนี้ฮะ มาเดี๋ยวแป๊บนึง เติมเติมก่อน เราสามารถเพิ่มเพิ่มระยะเวลาของ Inkjet ได้ด้วยการใส่ ability Special Power Up นะครับ เวลาจะนานขึ้น อ่า นอกจากเราบินไม่พอฮะ มันยังสร้าง damage damage ที่เราเดินผ่านด้วย เห็นไหมฮะ ไม่ต้องยิงก็ได้ ใครอยู่ใกล้ๆก็สร้าง damage ตาย โอเค แล้วก็จะเป็นเส้นทางตามที่เราเดินนะครับ โอเคฮะ นอกจากสร้างทางเดินแล้ว หลายคนอาจจะยังไม่รู้ฮะ เวลาเราแบบเล่นในโหมดแรงฮะ มันจะยิงกันนัวเนียกับคนยิงแม่นๆมีเยอะฮะ เราไปเฝ้าได้ นอกจากเราเราจะอยู่อากาศเนี้ย เราสามารถกดมุดได้ แล้วก็ซ่อนตัวอย่างนี้ได้ แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้ได้ ซึ่งไอ้เทคนิคเนี้ยมันสำคัญมากเวลาเราเล่นโหมด Tower นะฮะ สมมติเราใช้ Inkjet บน Tower เงี้ย พอแบบไม่มีใครขึ้นอ่ะ เราสามารถแบบมุดลงไปไปอยู่บน Tower เนียนๆได้ฮะ อะไรประมาณนี้ เราก็สามารถแบบใช้เทคนิคการหลบกลางอากาศได้อะไรได้ เพื่อที่แบบไม่ให้อีกฝั่งยิงโดนเราง่ายๆครับ แต่ว่าการที่เราจะมุดกลางอากาศก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ มันจะทำให้เราแบบฟื้นตัวช้าช้าหน่อยฮะเวลาเราตกเดี๋ยวผมลองทำให้ดูเนี่ยอะไรประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าเนียนพอสมควรครับ ก็หลายคนเวลาใช้อาจจะยิงแบบรัวๆไปเลยเงี้ยแต่มันต้องดูสถานการณ์นะถ้าเป็นสถานการณ์ที่แบบว่าเราอยู่ในดงศัตรูรุมล้อมอยู่เงี้ยบางทีแบบ มันก็ไม่รู้ดิผมพูด มันต้องแล้วแต่สถานการณ์จริงๆครับ อย่างอย่างเวลาผมเล่นโหมด tower นะผมใช้แปรงแล้วก็ใช้ inkjet ผมมักจะยิงสักพักหนึ่งผมมักจะเนียนเงี้ยเข้ามาใกล้ก็ยิงอย่างเงี้ย พอไม่มีคนปุ๊บก็กลับไปลง พอหมดเวลาปุ๊บมันก็จะเด้งกลับไปนี่เอง โอเค ต่อไปเป็น เขาเรียกไง ท่าต่อไป ต่อไปเป็น Splash Down ครับ ท่านี้ผมชอบมาก ก็คือการใช้เราจะห่อตัวไปด้วยสี แล้วก็ขึ้นไปกลางอากาศ แล้วก็เอาสีที่รวบรวมมามากระแทกพื้นนะครับ โอเค Splash Down Splash Down นี่ถือว่าเป็นดาบสองคมพอสมควรเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มันไม่สามารถที่จะระเบิดทันทีได้ โอเค การใช้ Splash Down ครับง่ายๆ หลักการนะฮะ ยิ่งอยู่ที่สูงยิ่งดีครับ อย่างผมจะลองใช้ตอนอยู่ที่สูงครับดู เฮ้ย ลวงลวงลวง โดด กดทำให้ตาย บึ้ม โดนสองตัว สามตัว เฉียดครับ โอเค แล้วท่านี้มันมีความพิเศษอยู่ก็คือเราสามารถใช้คู่กับ super jump ได้ครับ หรือ หรือ หรือไม่ก็เราอยู่ที่ต่ำก็ได้ ใช้ เดี๋ยวนะ ผม reset ก่อน การที่เราใช้ครับ เราจะมีสีมาล้อมรอบทั่วตัวทำให้เราเหมือนมี Ink Armor อยู่ชั่ว ชั่วขณะครับ แต่ว่ามัน มันเป็นช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวฮะ ถ้าจะใช้ก็แนะนำให้ใช้ตอนเลือดเต็มฮะ จะ safe ที่สุด ถ้าใช้ตอนเราใกล้ตายครับ มีโอกาสที่เราจะตายกลางอากาศสูง ถ้าเราใช้แบบที่ต่ำๆฮะ ก็ ประมาณนี้ แหม ตอนที่เราจะกระแทก มันจะมีสีล้อมรอบแป๊บหนึ่งเสี้ยววิจริงๆ แล้วก็ท่านี้ฮะ ใช้จะใช้ได้ดีที่สุดแบบ safe ที่สุด แล้วก็เนียนที่สุดก็คือใช้ตอน super jump ครับ ใช้ยังไงเดี๋ยวผมใช้ให้ดูครับ มันต้อง ในนี้มันมันไม่สามารถ test jump ไปหาคนอื่นได้ เราต้องใช้อาวุธที่มี beacon มาวางไว้ก่อน อ่า อย่างนี้ วางให้หนึ่งจุดนะครับ อ๋อ นี่อีกหนึ่งจุด โอเค อ่า การใช้ super jump แล้วก็บวก smash down ฮะ ก็ง่ายๆฮะ เปิดแผนที่ขึ้นมา แล้วก็เลือกตำแหน่งที่เราจะไปฮะ กด A ตัวที่เราอยู่บนอากาศฮะ กดท่าไม้ตายเลย บึ้ม ลงมา โดนสามตัว แต่ตัวนี้ไม่ตายฮะ ไอตอนใช้จังหวะเนี้ย แน่นอนฮะ ไม่มีใครรู้ฮะ คือคน คนอื่นเขาจะ เขาจะคิดว่าเราแค่จัมป์เฉยๆไง จะเห็นรอยจัมป์อยู่ อยู่ตรงพื้นเงี้ย คือส่วนใหญ่ถ้าคนเห็นรอยจัมป์เขาจะดักยิงนี่เลย ดักยิง ดักยิงกันใช่ไหมล่ะ ถ้าเราใช้ smash down มาลงบึ้ม ตายฮะ แต่โหมดนี้มัน มัน ถ้าเกิดจะใช้ท่านี้ มันต้องแนะนำกับเพื่อนดีๆหน่อยครับ ถ้าเกิดว่า บางทีเพื่อนอยู่เงี้ย จัมป์ไปหาเพื่อนแล้วไม่มีคนเงี้ย ก็จัมป์ไปเปล่า เหมาะกับโหมด rank ฮะ แล้วก็โหมดผมสีก็ ก็เหมาะเช่นกันอย่างเงี้ย บึ้ม โอ้โห โดนสามตัวนะฮะ ข้างบนก็โดนครับ คือแบบรัศมีรุนแรงมาก โอเคฮะ ก็แค่นี้ฮะสำหรับ Trick การใช้ Smash Down ไป Splash Down โอเค ถ้านี้ ลองดีๆอาจจะตายกลางอากาศได้ ท่าต่อไปก็เป็น Ink Armor นะฮะ ก็อย่างที่เราเห็นนะฮะ ก็คือ เราเมื่อเรากดใช้ปุ๊บ เราจะสร้างสีมาเคลือบตัวฮะ เป็นเกราะป้องกันนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีพลังชีวิตเท่าไหร่นะ แต่ว่าจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาฮะ Ink Armor เมื่อโดนสะเก็ดระเบิด หรือว่าโดนระเบิดทีเดียวหายครับ ถ้าโดนยิงอ่ะจะประมาณสามนัด เกราะก็จะหายเหมือนกันครับ หรือว่าถ้าโดนอาวุธหนักอย่างเช่นโลเงี้ยฟาดทีเดียวแตกครับ ก็เหมือนเราเพิ่ม ขีดจำกัดในการโดนยิงไปนิดนึงอ่ะ มันไม่เชิง มันไม่ใช่อมตะฮะ ก็โดนยิงก็แหงได้ โดยเฉพาะปืนกลเงี้ย แต่มันมันดีมากกันกับพวกใช้ลูกกลิ้งมาตบเรา เราไม่ตายเราสวนหน้าแหงได้อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ Ink Armor นี่ดีมาก คือใช้ทีได้ทั้งทีมครับ แล้วก็ แต่ข้อเสียของมันก็คือเวลาใช้อ่ะ มันค่อนข้างกิน cooldown เวลาไอ้ไม่สิ ไม่ใช่ มันค่อนข้างแบบแอนิเมชันนานในเวลาใช้กว่าสีจะมาเคลือบตัวเรา ดังนั้นเวลาใช้ก็ ควรจะอยู่ในที่ safe ก่อนใช้ดีกว่า อันนี้ผมจะไม่ test ละกันเพราะว่าน่าจะน่าจะรู้ๆกันอยู่ ส่วน Bomb Launcher นะครับ ก็ อันนี้มันที่จริงมันหลากหลายนะมันสามารถยิงระเบิดได้ทุกอย่าง แต่ว่าตอนนี้ที่เห็นก็จะมี Splash Bomb ปกติ แล้วก็ระเบิดหนืด แล้วก็ไอ้ ระเบิดชื่ออะไรวะ นี่มีนี่ Suction Bomb Splash Bomb แล้วก็นี่ Curling Bomb อันนี้แหละฮะ เห็นบ่อย เราจะใช้ฮะ ถ้าเรากดกด R ค้างอ่ะ มันจะเป็นการยิงระเบิดได้ไกลขึ้น แต่ว่าเราจะยิงน้อยๆลงนะ ถ้าเกิดเรากดรัวๆก็จะมันจะยิงแบบ ยิงรัวแต่ว่ามันยิงตกใกล้ๆฮะ ก็ใช้พลิกแพลงตามสถานการณ์ไปนะครับ ท่านี้ทำให้เราปาระเบิดได้ไกลไกลกว่าปกตินิดนึงนะ โอเคเดี๋ยวไป test ให้ดูแล้วกัน อ่า อย่างนี้ snipe นี้มี Splash Bomb อ่า เอานี้แล้วกัน ระหว่างที่ใช้อะมันจะมีดนตรีอยู่ โอเคได้ละ ระหว่างที่ใช้อ่ะ แหม ได้ยินไหมฮะ เวลาใช้จะจะมีดนตรี ติ้งติ้งติ้งอยู่ <laughs> เออ เดี๋ยวผมเก็บวิธีกัน แล้วกด R ค้างก็ได้ฮะ ไม่จำเป็นต้องกด R รัวๆ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูฮะ อ่ะ นี่ผมจะกด R ค้างฮะ ดูระยะจะไกลแค่ไหน โอ้ ระยะประมาณนี้แหละฮะ เดี๋ยวลองดูแบบปกตินะฮะ กี่ช่องอะ เดี๋ยวนับก่อน เดี๋ยวจะลืมฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จุดปะทะอยู่ประมาณระยะที่หกอะ หกช่อง เลยมารัศมีเลยมาเจ็ดช่องครึ่ง อ่า ประมาณนี้ อืม ชาร์เจอร์แบบติดสโคป มันปรับให้ผมสีได้เยอะมาก โอเค อันนี้แบบผมจะลองใช้แบบปลารัวๆนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ผมไปกระโดด กระโดดก็จะมาไกลกว่าเดิมหน่อย มันจะอยู่ประมาณนี้เองฮะ อันนี้คือกดรัวๆนะครับ มาสี่ช่อง อะไรประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นอาวุธ หลายคนนี่น่าจะนิยมนะครับ เป็นปืน นี่ Turf War นี่เป็นเหมือนเรียกได้ว่าแบบ ดูดิ ยิงแค่แป๊บเดียวฮะ ทำไม่ตายแล้วล่ะ นี่คือกดเบาๆฮะ <laughs> เรียกได้ว่าแบบเจ้าแห่งการโถมสีเลยก็ว่าได้ สุดยอด แต่ใครก็ใช้กันครับปืนนี้ พื้นฐาน ถ้าเรากดรัวล่ะ เอ้ย กดค้างไว้ล่ะ ลองดูนะ กดค้างมันจะเป็นทำงานกลับกันนะฮะ อ๋อ กดค้างยิงไกลกว่าเดิมฮะ โอเค โอ้โห ไกลมาก แต่ว่าทำงานเหมือนกันครับ เพราะว่าปกติเนี่ย ระเบิดเนี่ย เวลากดค้างมันจะอยู่ใกล้ครับ แต่ว่าถ้าไม่ตายมันจะกลับกันฮะ เดี๋ยวนะ อ่า เงี้ย กดค้าง เงี้ย แทบไม่ไปเลย ถ้าไม่กดค้างก็ ไกลมาก เหมาะกับการแบบ ดักเงี้ย บึ้ม อ่า อะไรประมาณนี้ครับ โอเค ต่อไป ต่อไปเป็น Ink Storm ครับ ง่ายๆก็คือสร้างเป็นเครื่องทำฝนพายุฝนมา ซึ่งไอ้เนี้ยมันเหมาะกับ เขาเรียกว่าไง เหมาะกับโหมด Splash Zone มาก ไม่ก็ Tower ฮะ กดผิดกดผิด ใครที่อยู่ในระยะก็จะโดนแบบ damage เป็นลูกเห็บๆฝอยๆไปนะฮะโอ้ย โลนี่เก็บคะแนนได้น้อยฮะ อ่า โอเค ก็เวลาเราปาระเบิดไปปุ๊บ มันจะแบบนับจุดกระทบลงไปแล้วก็จะวิ่งตามระยะของมัน ระยะเวลาของมันนะฮะ ก็ damage ก็จะฝอยๆฮะ ไม่ได้เน้น damage มาก เน้นก่อกวนนะท่านี้ ผมเริ่มจากจุดนี้นะ มันก็จะไปไปเป็นวงกว้างไงฮะ damage ก็จะขึ้นเป็นทีละหนึ่งนะฮะ ไม่มีใครตายเลย เห็นไหม <laughs> มันก็จะประมาณนี้ครับ การใช้ฝน ถ้าเราใช้ถ้าไม่ตาย power up ระยะของฝนก็จะเยอะขึ้นหน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งจริงๆนะ ก็ต้องใส่ให้เยอะหน่อย ดูการกระจายของเม็ดสีฮะ คือแบบ ไม่เยอะเท่าที่ควรฮะ มันเป็นการสุ่มมากกว่า โอเค ไอ้นี่ผมไม่มีอะไรอธิบายมาก เพราะว่ามันก็ใช้กันตรงๆไว้อย่างที่เห็นนะฮะถามว่ามันหวังพึ่งหวังผลได้เยอะไหมก็ไม่เชิงครับ มันเหมือนไว้ไว้ก่อกวนมากกว่า เวลาใครเห็นฝนเนี่ย ส่วนใหญ่ฮะร้อยละเก้าสิบจะวิ่งหนีออกมา จะไม่อยู่ในวงที่เราปาฝนไว้ ซึ่งมันก็น่าจะเหมาะกับโหมดพวก tower ที่มันต้องยืนบนหอคอยอย่างเงี้ย Splash Zone ก็ยังพอได้อยู่แต่ Rainmaker นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช้เป็นสถานการณ์มากกว่า เนี่ยพอฝนออกมาปุ๊บแล้วก็บุก ว่าคงไม่มีใครโง่พอที่จะยืนอยู่ในฝนนานๆนะอย่างน้อยก็โดน damage กันคนละหยิบสองหยิบ ช่วงนี้เราก็บุกไปในฝนได้ อะไรประมาณนี้ครับส่วนท่าต่อไป น่าจะสุดท้ายแล้วหรือเปล่า อ่า Baller นะครับ ไอ้ Baller เนี่ย จากที่ผม test มา มัน มันสามารถรับรับ damage ได้เจ็ดฮิตนะครับ เดี๋ยวนะ Baller นี่เหมือนกับมันก็เหมือนกับคาเคนของภาคที่แล้วเลย ช่วงที่เราแปลงเป็นบอลนะฮะ เราสามารถโดนยิงตายได้นะ ถ้าเราไม่ดูดีๆ แล้วก็ไอบอลเนี้ยมีข้อจำกัดอยู่หลายอย่างมากครับ หลายท่านอาจจะทราบแล้วหรือหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบครับ พอเราแปลงฮะเราสามารถ เป็นเหมือนตัวเราทุกอย่างเลย นี่ไประหว่างที่ผ่านทางก็ชนมี damage ด้วยครับแรงมากห้าสิบ damage เลยนะ พอหมดเวลาปุ๊บมันก็จะระเบิด หรือเราจะกดเร่งระเบิดเองก็ได้ ผมขอเก็บแต้มอีกทีหนึ่ง กิ้งครับนี่ไม่ใช่เบาๆนะครับแรงอยู่นะ แต่ข้อเสียของ Baller ก็คือมันไม่สามารถปีนผ่านตะแกรงได้ครับ กดระเบิดปึ้ม ถ้าเป็นพื้นที่เป็นตะแกรงอย่างเงี้ยถ้าเป็นปลาหมึกอ่ะถ้าเราเป็นปลาหมึกอ่ะเราสามารถผ่านได้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็น Baller จะติดครับจะไม่ผ่าน ซึ่งมันมันมันเหมือนทำไว้กันในโหมด tower ฮะ tower ตรงตะแกรงอ่ะมันเป็นตะแกรงแบบเนี้ยเราต้องปีนขึ้นตะแกรงไง ดังนั้นเราไม่สามารถใช้ Baller ไต่ขึ้นบนตะแกรงได้ แล้วก็ Baller นะฮะ มีพลังชีวิตของมันอยู่ ซึ่งมันสามารถทนปืนกลได้แค่เจ็ดนัดนะครับ ถ้าเราใส่ใส่ skill เพิ่ม ability special up ก็จะทำให้ทนทนจำนวนครั้งได้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ที่ผม test มานี่ทนได้แค่เจ็ดครั้งฮะโดนโดนอย่างเงี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ดังนั้นพวกปืนกลที่รัวๆยิงแป๊บเดียวอะบอลหาย หายจริงๆ โอเค อย่างนี้บอกว่าเราสามารถสั่งกดระเบิดได้ฮะเราไม่จำเป็นต้องรอให้หมดเวลา หรือมันสามารถระเบิดติดกำแพงได้ฮะอย่างนี้ ทับ ทับ นี่ ปึ้งอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันเป็นท่าที่ป่วนพอสมควรนะระหว่างที่เราอยู่ในบอลนะมันความเร็วในการกลิ้งก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ เอาง่ายก็คือมันคือคาเคนในภาคแรกอะที่โดนปรับ nerf ความสามารถลง ดูว่าผมจะกลิ้งใครตายไหม ครับ นี่แน่ จะหมดเวลาระเบิดบึ้ม ไม่โดน <laughs> อะไรประมาณนี้ครับ ก็ หมดแล้วครับสำหรับท่าไม้ตายทั้งหมด ที่มีตอนนี้ฮะส่วนไอ้ฟองน้ำมันยังไม่มีฮะต้องรออัปเดตในอนาคต จะมีปืนไหนที่ใช้ได้ ก็ยังไม่ทราบ ถ้าไม่ตายในเกมเนี้ยฮะก็ มัน จะบอกว่าพลิกเกมได้ก็ไม่เชิงครับเพราะว่าทุกอย่างมันจะมีจุดอ่อนของมันอยู่ฮะแล้วก็ จังหวะในการใช้ของมันอ่ะมันยังมันไม่สมบูรณ์อ่ะไม่มีอันไหนที่สมบูรณ์เลยครับก็ อย่าง missile เวลาใช้ก็เป็นเป้านิ่งเนี่ยอย่าง Baller อ่ะจังหวะที่กดจะขึ้นบอลเงี้ยอย่างเงี้ย มันก็จะแบบว่า บางทีก็อาจจะโดนยิงตายระหว่างก่อนขึ้นบอล ข้างล่างก็โดน damage นะ ถือว่าระเบิดพอพอสมควรเลย ก็การเลือกใช้ท่าไม้ตายให้ถูกจังหวะก็ทำให้เรา รอดชีวิตได้เหมือนกันนะ อย่างบางทีเล่น rank เนี้ยเราก็แบบบางทีแบบเราก็ควรไปเก็บท่าไม้ตายบ้างนะบางทีแบบทีมเสียเปรียบเราก็ควรไป แบบแอบแอบยิงเก็บพื้นที่เก็บท่าไม้ตายไปก่อนเพราะมันใช้ประมาณร้อยกว่าแต้มเองแต่ถ้ายกเว้นปืนที่โดนปรับอาจจะใช้สองร้อยกว่า พอเราได้ท่าไม้ตายปุ๊บเราก็อาจจะใช้ท่าไม้ตายเปิดเป็นการกดดันศัตรูได้อะไรประมาณนี้ครับ โอเคฮะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ สำหรับคลิปหน้าเป็นไงก็ฝากติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ